หลังจากที่เรา ปั้นรูปรถเสร็จแล้วนะคะเราก็ต่อไปเราก็จะมาปั้นรูปหมีกันนะคะ เริ่มจากลำตัวก่อนนะคะ นี่ โอเคลำตัว เป็นลูกก้อนแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นต่อไปก็เป็นหัวนะคะ นี่ใส่เข้าไป หัวและต่อไปก็เป็นหูค่ะ หู อีกข้างหนึ่ง มาดา นี่ ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาแล้วนะคะ หน้าตาก็เริ่มจากเป็นตาก่อนค่ะ อุ้ย ตาอีกข้างหนึ่ง ชึบ โอเค ต่อไปเป็นปากนะคะ เป็นปาก อ้าวหูหล่น <laughs> อ่ะ โอเค แล้วต่อไปเราก็จะมาใส่ขากันแล้วค่ะ อันสุดท้ายนะคะ มาแปะลงไปหน่อยค่ะ โอ้ วีหูหล่นเสียดายจังเลย โอเค เสร็จแล้วนะคะ หมีของหนู เริ่มมาจากเป็นหน้าตาเลย <laughs> นี่หมีของหนูน่ารักไหมคะ ชื่อว่าน้องแพนด้าค่ะ หลังจากเราแค่นี้นะคะ อย่าลืม ติดตามชมน้องแก้วกล้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย